มันก็ไม่ได้นะคะเนาะ แล้วก็ต้องไลฟ์ทุกวันเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ต้องไลฟ์ทุกวัน วันไหนไม่ไลฟ์สวัสดีจ้าสบายดีบ่ กินแล้วค่ะ กินข้าวแล้วใช่ไหมคะก็มืดไปจ้ะเนาะ มันสูงนิดนึงจ้ะโทรศัพท์มันสูงนิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มืดไปจ้ะเนาะ มันสูงนิดนึงจ้ะโทรศัพท์มันสูงนิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะ <laughs> พูดอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ ประมาณว่ามากับเฒ่ากันมืดเนาะจ้ะเนาะ เฒ่ากันมืดตรงที่ต้องไปโรงพยาบาลเนาะเฒ่ามาแล้ว <laughs> มีสองอย่าง เขาวางไว้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะจ๊ะ มันหลอกง่างๆ ตอนนี้ เร่งนาที <laughs> ก็เนาะค่ะเนาะก็ธรรมดาค่ะ ธรรมดาถ้าเราจะมาเป็น เขาไปกดไปในเน็ตบอร์ดน่ะกดเข้าไปในเน็ตบอร์ด ปกติมันไม่เคยเป็นเนาะ แจ้งเนาะก็เลยถามไป อยู่กันไหนทำไมยังจะมาเป็น เขาไปกดไปในเน็ตบอร์ดน่ะกดเข้าไปในเน็ตบอร์ด ปกติมันไม่เคยเป็นเนาะความสำเร็จเขาว่างี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันเป็นที่โปรแกรมเขาไปดูแล้วมันเข้าไม่ได้ เขาอ๋อของผิดทิพวรรณก็เขาเป็นเหมือนกันนี่ แล้วถึงจะได้ตังค์แล้วค่ะเนาะ ถึงจะได้ตังค์ ต่างอยากมีกระตังไว้ใช้จ่าย <laughs> ไว้ใช้จ่ายในชีวิตของเรานะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้แวะเวียนมาหา เห็นเว็บๆ <laughs> มาถึงก็กดขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่ทิพวรรณ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะจ๊ะเนาะที่ได้แวะมาหา อยากรู้จักเนาะจ๊ะเนาะ อยากรู้จักอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนาะจ๊ะเนาะ พูด เขาไปดูแล้วมัน เข้าไปดูแล้วมันเข้าไม่ได้ ดิ้นรนหากินกันไปเนาะจ๊ะเนาะ ต่างคนต่างหน้าที่ต่างคนต่างทำ ต่างคนตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ คนผ่านก็หลายเนาะค่ะเนาะคนผ่านก็หลายคนกำลังเก็บนาทีก็หลายเนาะจ๊ะ คนเก่งอยู่เลยว่ะ <laughs> ไม่ใช่ประเทศไทยนะจ๊ะเนาะ พี่ทิพวรรณได้ไปอยู่ประเทศนอก 1 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มแล้ว ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆแล้วจ้ะเนาะฉันก็ยังสงสัยเอ๊ะ ทำไมแต่นั่นคือยังจะมาเป็น เข้าไปกดไปในเน็ตบอร์ดน่ะกดเข้าไปในเน็ตบอร์ด ปกติมันไม่เคยเป็นเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พอดี สงสัยจะ ทำระบบใหม่นะจ๊ะเนาะสงสัยพอผ่านแล้วเราก็ต้อง ส่งคลิปให้มีคุณภาพถึงจะมีคนดูของเรา ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเปิด ขอบคุณอย่างมากมายก่ายกองเลยเด้อที่มาให้กำลังใจตลอดเนาะจ๊ะเนาะ มาให้กำลังใจตลอดเลยทุกวันทุกวันเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นเนาะ ดีใจที่มาหาเนาะค่ะเนาะดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ภาพของเอาออกหลายหลายฉันน่ะไปส่งภาพนิ่ง <laughs> ไปส่งภาพนิ่งไปทั้งเดียวเนาะจะใครเคย แม่ตั้งหลายเนาะจ๊ะเนาะ ตอนฉัน เป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆอยู่น่ะ ประมาณนี้เลยเนาะเองคนบ้านบ้านคนละเวลาเนาะ อยู่กันนุ่นกับเวลานี่คือเก่านะจ๊ะเนาะ มีแต่คำว่าเกิดข้อผิดพลาดลองอีกครั้งเขาเขียนว่าแบบนี้ ที่นี่ก็เลยยังเข้าไปดูไม่ได้แต่พี่ทิพวรรณน่ะ เน็ตหายหรือยังพี่สุภา ฉันหาวเลย กัน ค่ะนี่หมายถึงอะไรคะ อ๋อ <laughs> คุยกันก็ เก่นจันเนาะจ๊ะเนาะคุยกันก็เก่นใจกดเข้าไปดูวันดาวเนาะ เขาบอกว่ารับความสำเร็จจะมีถ้วยทองดาเนาะค่ะเนาะ ที่คุณสร้าง เขาไปดูแล้วมัน เข้าไปดูแล้วมันเข้าไม่ได้ เคยมาไล่เนาะค่ะเนาะ เราเคยมาไล่2 ช่วงน่ะ ช่วงเที่ยง2 ชั่วโมงก็ช่วงตอน2 ทุ่มน่ะ2 ชั่วโมง ที่นี่ก็ลดให้เหลือแค่ กินแล้วอ๋อค่ะ กินแล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นชาวครีเอเตอร์ก็มาได้จ้ะค่ะเด้อเป็นไม่เป็นก็มาเนาะจ้ะเนาะ ไม่เป็นก็เข้ามาได้จ้ะ เป็นชาวครีเอเตอร์ก็มาได้จ้ะค่ะเด้อเป็นไม่เป็นก็มาเนาะจ้ะเนาะไม่เป็นก็เข้ามาได้จ้ะ จะทำระบบใหม่ประมาณนี้แหละ <laughs> สงสัยจะทำใหม่แก้ไขใหม่ เพราะว่า อ๋อของพี่สุภาเขาไปดูได้ ของฉันคือเขาไม่ได้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ในช่วงละ1 ชั่วโมง เมื่อวานนี้ หยอกหยอกในคลิปยังสวย เห็นแต่ในคลิปนะจ๊ะเนาะ <laughs> ทำไมมันเข้าไม่ได้ เข้าไปดูบ่ได้ ตรงเน็ตบอด <laughs> ในนั่นน่ะ เข้าไปในโปรไฟล์เนาะค่ะเนาะเข้าไปในโปรไฟล์แล้วก็เข้าไปได้เด้อเก่นจันก็ได้มาให้กำลังใจตลอดนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านเลย เงียบเหงาจ้าเพื่อนๆเงียบเหงาวังเวงวิเวกวิเวโอ <laughs> เป็นชาวครีเอเตอร์ก็มาได้จ้ะค่ะเด้อเป็นไม่เป็นก็มาเนาะเนาะ ไม่เป็นก็เข้ามาได้จ้ะ จะมาเป็น เข้าไปกดไปในเน็ตบอร์ดน่ะกดเข้าไปในเน็ตบอร์ด ปกติมันไม่เคยเป็นเนาะให้อะไรนะ ให้ ทำอะไรจักอย่างนี่เลยจ้ะเราก็ให้แบบว่าคล้ายๆกับแบบว่าในนั้นน่ะเข้าไปใน โปรไฟล์เนาะค่ะเนาะเข้าไปในโปรไฟล์แล้วก็เข้าไปได้ ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน ให้กำลังใจตัวเองด้วยเนาะค่ะเนาะ อ๋อนี่จะเป็นเหมือนกันนี่ฉันว่าจะเป็นของแต่ของฉัน มันจะเป็นเหมือนกันเมื่อทุกคนหรือวะเนาะมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมเลยค่ะเด้อเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ของเรา เรามาพูดมาคุยกันต่างอยากมีกระตังไว้ใช้จ่าย <laughs> ไว้ใช้จ่ายในชีวิตของเรานะจ๊ะเนาะทำไมมันเข้าไม่ได้ เข้าไปดูบ่ได้ ตรงเน็ตบอด <laughs> กินแล้วอ๋อค่ะ กินแล้วนะจ๊ะเนาะ เพราะวันว่าของแกเข้าไปไม่ได้เนาะจ๊ะเนาะ มันเป็นแบบ เป็นแค่ระบบน้ำเข้าไปไม่ได้ตรงเน็ตบอร์ดน่ะเพราะวันว่าของแกเข้าไปไม่ได้เนาะจ๊ะเนาะ มันเป็นแบบ เป็นแค่ระบบน้ำเข้าไปไม่ได้ตรงเน็ตบอร์ดน่ะจ๊ะเนาะ ให้ลองใหม่นะจ๊ะให้ลองใหม่ก็กดลองใหม่มันก็เหมือนเดิม เป็นที่โปรแกรมเนาะจ๊ะเนาะ เราไม่เคยเป็นจักทีนะคะเนาะเพิ่งไหนกันบ้างเนาะ ไม่ได้มาหาเพื่อนๆก็เงียบเนาะเนาะเงียบแล้วก็เหงา เงียบเหงา จะเนาะ ให้ลองใหม่นะจะให้ลองใหม่ก็กดลองใหม่มันก็เหมือนเดิม เป็นที่โปรแกรมเนาะจ๊ะเนาะ เราไม่เคยเป็นจักทีนะคะเนาะเพิ่งขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะค่ะเนาะ2 ทุ่มเขาหลับเขานอน แต่ว่าพี่ที่ ไข่มดแดงก็ไม่ค่อยได้กินดอก ไม่ค่อยได้ไปหาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ้านเราไม่ได้ดอก <laughs> ที่ใครที่มันยังว่า ไปโรงพยาบาลไปฟังผลเฉยๆออกจะเนาะ เข้าไม่ได้ ตรงบอนที่ว่าเน็ตบอดน่ะ เข้าไปดูตรงเน็ตบอดน่ะ ฉันยังแปลกใจอยู่เลยว่า สวัสดี ได้ค่ะ อ๋อ เข้าไปดูได้นี่ อ้าว พี่ที่เคยมาไลฟ์เนาะค่ะเนาะ เราเคยมาไลฟ์สองช่วงน่ะ ช่วงเที่ยง 2 ชั่วโมง ก็ช่วงตอน 2 ทุ่มน่ะ 2 ชั่วโมง